สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้าแมวเกษตรวัยทอง สวนแตง <laughs> สวนแตงกำลังจะโรยรา อ่า กะมีช่วงนี้ก็ยากนำเกี่ยวข้าวอยู่ เฮ็ดนาก็หลายแปลงเนาะ ก็พอได้เก็บอยู่ แต่ว่าเบิ่งสภาพเพิ่นกะ เบิดยอดแล้วละ บ่ได้สูงบ่ บ่ได้เต็มที่ปานใด แต่ว่าก็พอได้เก็บ ที่ป้าแมวเคยมาถ่ายว่าเพิ่น โดนฝนโดนน้ำหมอกหน้าหนาว เกิดต้นแคะนะ หน่วยเพิ่นก็เลย พอได้เก็บบ่แม่นว่า <laughs> บ่แม่นว่าบ่ได้ผล แล้วก็บ่แม่นว่าอย่างงามเต็มที่หั้นนะ <laughs> นี่ หน่วยที่เริ่มออกใหม่ก็บ่บ่ค่อยสมบูรณ์ดอก อ่า เนี่ย ยอดเพิ่นก็เริ่มหายแล้ว เห็นนะเดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดว่าซั่น สุด สุด สุดอันพื้นที่อะโลด <laughs> อ่าก็งามงามอยู่หน่วยแตงก็งามงาม อืม ส่วนที่บ่งามก็มี กองดองแกงแดง งองอเพิ่นเด้อ น่ะ นี่ <laughs> กระตุดกระติด <laughs> หืม เอาไหมเอาไหม เอามีแปลงสำรองอยู่ เอาผ่านมานี่ก็แวะเบิ่งจักหน่อย <laughs> เป็นกอง ไม้ที่อันแมคโครเอาออก เนี่ยพื้นที่ที่เอาออกก็เรียบ <laughs> เออ เราก็จะได้ปลูกแตง ในช่วงต่อๆไป ข้างๆก็ยังมีมันสำปะหลังอยู่น้อยหนึง อ่า มันสำปะหลังกะราคาบ่ บ่ตื่นเต้นเร้าใจดอก ไปถามมึงแล้ว สองบาทสิบตังค์ เพื่อฮอดตอนป้าแมวกู้กะ คือจะ ถึงสองบาทให้บ่วุล่ะ <laughs> อ่า มาพบกับแปลงใหม่ อ่า ทำอีกแล้วแปลงใหม่ จากเป็นโครงการที่เท่าใดแล้วนี่ <laughs> ป้าแมวเอาเข่าออกกะ ไถ พรวนยกล่อง ลงเม็ดแล้ว ก็จำบ่ได้แล้วลงเม็ดวันที่เท่าใดบุล่ะ เฮ็ดหลายอย่างหลายป้าแมวก็บ่ได้จดไว้เด้ <laughs> อ่า เอาเข้าช่องนี้ เกิดแล้วเกิดแล้ว ใส่สองต้นเลย ใส่สอง แต่ว่าใส่สองก็เกิดหนึ่งก็มีอยู่ดอก นี่ นี่เป็นพื้นที่หน้า เฮาเอาเขาออกมันยังมีเม็ดเขาอยู่นี่ พอพอมันซุ่มมันก็เกิดเห็นบ่นี่ ถ้าบ่คลุมผ้าใบแฮ่งสิหลายกว่านี้ ต้นเขาที่เกิดขึ้นมานะ หืม อาแตงกวาช่วงนี้ก็ราคาบ่ดีดอก มันเป็นนำเศรษฐกิจบ่หรือจั่งใด <laughs> แม่ค้าก็ว่ามันถูก ราคามันถูก สิบกิโลก็แค่หกสิบเจ็ดสิบบาทหนึ่ง อืม ถ้าว่าคนปลูกหลายก็บ่แม่น เพราะว่าคนยังบ่ทันแล้วข้าวแล้วน้ำหั้นนะ คนก็ยังมีธุระกับข้าวอยู่ พาย่างเบิ่ง <laughs> มันมันชุ่มดีอยู่เด้ ดินไร่นา ชุ่มดีอยู่ แต่ว่าอันเสียแต่ต้นข้าวเนี่ยมันจะเกิดนะ เนี่ย ต้นข้าว เม็ดข้าวที่มันเหี่ยกับอันพื้นไร่นาเฮานี่นะ มันก็เกิด ลงหลายอยู่เด้เที่ยวนี้ ปลูกหลายอยู่ คาดว่าผลผลิตจะออกให้มันทันอัน ออกให้มันทันปีใหม่ <laughs> แต่ว่าอากาศจั่งซี้ค่ะ โอ้ย น่าเป็นห่วงคือกัน เป็นห่วงจั่งใดติ เพราะว่าอากาศกำลังครึ้มๆ กำลังจะมีหนาวมาอีกนะแหม ถ้ามันมีความหนาวมา มีฝนเล็กน้อยกับน้ำหมอก หมอกลงจัดๆนี่ ก็เฮ็ดให้แตงเฮาอั่นเป็นแคะๆแก่นๆ คือตอนอั่นแปลงที่ป้าแมวพามาเบิ่ง พามาเบิ่งตอนแรกๆน่ะ ตอนนี้อากาศเขาก็ยังดีอยู่ ยังบ่ทันแคะบ่ทันแกร่นปานใด ถ้าเป็นคือช่วงนั้นก็แคะแก่นอีกแล้ว <laughs> อ่า ก็ขยันเฮ็ดอยู่ดอก แต่ว่าผลผลิตจักจะได้จั่งใด <laughs> ราคาก็บ่ดี แต่ว่าเราเห็นพืชผลเรามันงามเราก็อยากเฮ็ดอยากปลูกเนาะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก พามาเบิ่งพืชผลทางการเกษตร มาชมความขยันของเจ้าของ <laughs> พุ่นน่ะบ่แม่นน้อยๆร่องเด้อ อ่า เท่าใดล่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสาม สิบสี่แถว <laughs> สุดไฮ่นาหนึ่งเนาะ อ่า อ่าอ่า จังใดก็หวังว่าผลผลิต ออกหลายๆ ราคาดีๆ ช่วงปีใหม่ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามา ช่วยกดติดตามช่องน้อยๆ ช่อง ป้าแมวเกษตรวัยทองเนาะจ้ะ ให้ช่องเติบโตนำหมู่เนี่ย <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ